กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายยามแลงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาใส่กับกับน้องสันติ พี่ๆ มาใส่พี้ ใส่กับกับน้องสันติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน เฮาเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอยหนู นี่ อันนี้คือหม่องหนูกินขาวๆ ขาวๆ อันนี้มันกินกะปู กินหมากไม้พ่อแม่พี่น้อง น้องสันติกำลังหางใส่พ่อแม่พี่น้อง มันแหงนโพด เอาลง ขึ้นอีก น้องสันติเพิ่นกำลังวาง นี่ใส่แบบซี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ปะไว้ก่อน น้องสันติ
สบายดีป้าลุง
เหยื่อเฮากะฮำผสมกับข้าวสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลุ้นหลังต่อไปพ่อแม่พี่น้อง ใส่หลังต่อไปอีก ใส่อีกหลังที่ 2 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติเพิ่นกำลังห่อ อันนี้คือหม่องหนูกินพ่อแม่พี่น้อง น้องสันติใส่ หางสิมิ่นๆ มันอันน่ะโพด น้องสันติเพิ่นใส่แล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ กับดักเฮาก็ใส่แบบซี้แหละพ่อแม่พี่น้อง หลังต่อไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็ใส่ได้สี่ห้าหลัง กับเฮาก็เอามาแต่บ้านป่านำพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กับเฮานำ ตอนนี้น้องสันติกำลังสิใส่พ่อแม่พี่น้อง นี่ฮอยหนูพ่อแม่พี่น้อง บนฮอยมัน สิวางแม่นแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือทางหนูพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิใส่ในนี้อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติกำลังสิใส่ ใส่ปิ้นไปข้างนั้น นี่ใส่แบบซี้เลยพ่อแม่พี่น้อง
นี่บ่าวต่ายกำลังใส่ป้าลุงเอ้ย
หางใส่แถวแคมน้ำแบบนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ฮอยมันกินนี่พี่น้อง นี่ฮอยมันกิน เอาขามาเบิ่งดู ฮอยมันหากินนี่
ปะลุง
มาลุ้นนำกันพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิถืกหรือบ่ถืก
ปะลุงเอ้ย บ่าวต่ายกำลังสิใส่อีกหลังหนึ่ง
เฮาหาเลาะเบิ่งฮอยมันกินพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ใส่ฮอยมันกิน ตอนนี้ก็ค่ำเติบ
ปะลุงเอ้ย เห็นอีกแล้ว
มันใส่ไปสิแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย วางใส่เลยแบบนี้แหละ
ห้ามใส่ปะลุงเอ้ย
ไม่มีอะไรใส่ ไป
ปะลุงเอ้ย บาดนี้บ่าวต่ายเพิ่นก็เห็นอีกแล้ว บ่อนใส่
ใส่ไปตามแคมน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วมันหากิน
บัดนี้ก็เอาเหยื่อใส่
นี่ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูนี่ หม่องมันหากินพ่อพี่น้อง นี่มันกัด แล้วตัวนั้น
ก็ตัวนี้ปะลุงเอ้ย
มันกัดกินหมากไม้พ่อพี่น้องเอ้ย ไป นี่พ่อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เห็นแล้วพ่อพี่น้อง นี่อันนี้คือบ่อนมันหาอยู่หากินพ่อพี่น้องเอ้ย น่าสิเป็นหนูพุกแน่ๆ พ่อพี่น้องเอ้ย มันขวัดกินหอย เบิ่งเฮาสิใส่ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
บัดนี้บ่าวต่ายเพิ่นสิใส่ปะลุงเอ้ย
มีแต่ฮอยมันขวัดกินพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้
อันนี้ก็คือฮอยหนูปะลุงเอ้ย จักสิแม่นหนูใหญ่หนูน้อย หาขวัดกิน
น่าสิเป็นหนูพุกแน่นอนเลย ฮอยขวัดกินหลายๆ พ่อพี่น้องเอ้ย แต่มันสิอยู่หม่องฮก
นั่นก็คือบ่าวต่ายเข้าไปใส่กับปะลุงเอ้ย
เฮาก็สิโหยเหยื่อสิแบบสิเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ไปหลังต่อ
บัด
พ่อพี่น้องเอ้ย
นี้ก็
ใส่อีกหลังหนึ่ง โอ้ย เจอหมายเด็ดพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มาลุ้นนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมานพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบิ่งก็สิเป็นหนูพุกแหละพ่อพี่น้อง ใส่ก่อน
บ่อนใส่ก็ โอ้โห ก็บ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง ป้าลุงเอ้ย
ใส่เหยื่อก่อน สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง หมายนี้ถือว่าเด็ดหลายพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งดู นี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือขวยหนูเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮูมันตัวนั้น อันนี้เฮาใส่ปลาเมี่ยน ไปหลังต่อไป
บัดนี้บ่าวต่ายก็สิใส่อีกหลังหนึ่งป้าลุงเอ้ย
ใส่อีกพี่น้องเอ้ย เห็นฮูมันหลาย เห็นหนูกัดหลาย โอ้
บ่าวต่ายหางก็หางมิ่นๆ ป้าลุงเอ้ย
เผื่อเวลามากินเหยื่อมันสิถืกไวพ่อพี่น้องเอ้ย เอาเหยื่ออันข้าวสารกับฮำข้าวนี่ใส่กันมันสิหอมแล้วมันก็สิกินไวพ่อพี่น้องเอ้ย ไป ตอนนี้ก็บรรยากาศค่ำแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ครับ เฮาก็ยังเหลือสองหลัง ใกล้สิแล้วเลย โอ้ ใส่อีกด้วยหลังหนึ่ง นี่ ให้น้องสันติใส่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่อนหากินอยู่ อันเป็นขาวๆ ขาวๆ อันนั้นคือว่ามันหนูกัดหากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาลงไปลุ่มพุ้น ลงไปแคมๆ น้ำโลด น้องสันติมันก็เลยสิวางกับพ่อแม่พี่น้อง วางให้มันแน่นๆ เอาลงไปพุ้น ยับไปพุ้น บ่ กำลังวาง ยับไปอีก เอายับไป เออ เอาทางหน้ามันลง ใส่กับ ใส่เหยื่อพ่อพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน ไป ใส่นี่หลังหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ไปใส่อีกหลังต่อไป นี่น้องสันติก็สิใส่อีกแล้วพ่อพี่น้อง ใส่เลาะตามแคมหนองไปสิแหละพ่อพี่น้อง น้องสันติห่างอีกเลย นี่พ่อพี่น้อง นี่คือฮอยหนูเด้อ ไปขยุมขยุมนะ ใส่ปลาไว้พ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ใส่เหยื่อ ไป โอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนนี้ก็ค่ำลงแลงแล้วพ่อพี่น้อง ปลาก็หลายๆ พ่อพี่น้องเอ้ย เฮาว่าถ้าเอาเบ็ดแกงมาแกงเอาคือสิได้พ่อพี่น้องเอ้ย ปลาข่อปลาซ่อน เอาเหยื่อปลาซ่อนมาใส่ ดู ปุ๊ บ่อนอยู่ น้องสันติกำลังสิใส่กับพ่อพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วตัวนี้ไว้
ตอนนี้ก็ใส่แล้วแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ไปต่ออีกหลังต่อไปพ่อพี่น้อง หาหม่องไปเรื่อยๆ พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นใส่กับดักปลาพ่อพี่น้อง เบิ่งคือสิถืกอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เห็นปลาบ่อนอยู่ในใน ตึกตักตึกตัก นี่ตอนนี้ก็ใส่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย หุยห้ามใส่ ไป อุ้ย ปลาก็หลายขนาดพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่อนปุ้มปุ้มปั๊มอยู่ บรรยากาศก็ค่ำแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย กับก็ยังเหลือสองสามหลังพ่อพี่น้องเอ้ย เอาละพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ เฮาสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มาลุ้นนำกันบัดยามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน